โอเคนะครับผมสวัสดีกันด้วยนะฮะกลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับในช่วงเขาดาวก่อนเริ่มกิจกรรม Worldwide เนี่ยก็จะมีตัวละครตัวนี้แหละมาคั่นนะครับที่ได้ EZA ก่อน ซึ่งได้พร้อมกัน2เซิร์ฟนะครับ GB ก็ได้ Japan ก็ได้ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเริ่มไม่มีใครตามใครกันแล้ว จะเท่ากันทั้งนั้นเลยนะก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นละกัน มันก็จะมีข้อดีข้อเสียตามมา แต่ก็สุดท้ายแล้วผมเชียร์ว่าให้มันตามมาทันอย่างนี้แหละดีแล้วครับดีสุดแล้วนะสำหรับ LR Turles แดงตัวนี้นะครับ เป็นตัวละครที่ในอดีตนั้นเก่งมากๆ ดังนั้นถ้าปัจจุบันหลังจากการได้ EZA มา มันจะเก่งมากก็ไม่แปลกนะครับผมบอกเลย เพราะตอนมันมาครั้งแรกเนี่ยผมยังจำได้ขึ้นใจว่าตัวแม่งเองแม่งคือแบบสุดยอด support แล้วก็เป็นตัวละคร damage ไปในตัวนะครับสมัยนั้นที่ว่าทีมตัวร้ายของทีมคูลเลอร์เนี่ยกำลังมาแรง Turles แดงเนี่ยเป็นหนึ่งในแบบตัวละครสำคัญของทีมเลยก็ว่าได้ ตอนนี้เนี่ยมันได้ EZA ขึ้นมาแล้ว จริงที่ว่าพวกทีมคูลเลอร์ทีม Terrifying Conqueror อาจยังไม่ได้แข็งแกร่งพอที่จะเอามาเล่นในด่านใหม่ๆได้ แต่ว่า Worldwide ปีนี้แหละครับผม ตู้กาชาของโบลี่แซดเนี่ยอาจจะนำพาทีมมูวี่บอสหรือว่าพวก Terrify Conqueror เนี่ยกลับมาเก่งขึ้นอีกครั้งก็ได้นะ อย่างแรกคือความสามารถผู้นำเนี่ยมันจะนำให้กับทีมของ Terrifying Conqueror คิบวก4ทุกอย่างบวก 150% แล้วก็ตัวละครตัวร้ายสีแดงเนี่ยคิบวก4ทุกอย่างบวก 100%นะครับ เป็นตัวละคร LR ปกติก็จะนำแบบนี้แหละ ไม่ได้นำอะไรได้กว้างขวางเยอะแยะเปอร์เซ็นต์หลายเท่ามาก ซึ่งก็ถือว่ากลางๆนะ ในส่วนของตัวความสามารถท่าไม้ตายเนี่ย หลังจากการ EZA นะฮะท่าไม้ตายเล็กเป็นการเพิ่ม ATK Defense ตัวเอง 30% 1 turn แล้วก็มีโอกาสในการ stun ศัตรูที่ High Chance โอกาส 50%ส่วนท่าไม้ตายใหญ่ 18 คินะครับ เป็นการเพิ่ม ATK Defense ตัวเอง 50% 1 turn แล้วก็มีโอกาสที่ Great Chance ก็คือ 70%เนี่ยในการ stun ศัตรูเรียกได้ว่าทั้งท่าเล็กและท่าใหญ่มี stun ทั้ง 2 ท่าเลย ท่าเล็กโอกาส 50 ท่าใหญ่โอกาส 70 นะครับ แล้วก็อีกอย่างคือท่าใหญ่เนี่ยได้เอฟเฟกต์ดีกว่าด้วย ก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยสมชื่อท่าไม้ตายใหญ่นะครับ ท่าไม้ตายใหญ่ดีกว่าท่าไม้ตายเล็กทุกประการเลยทีเดียว ต่อมาความสามารถ passive หลังจากได้รับการ EZA ไปแล้วเนี่ยยาวขึ้นเยอะและยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกิน อย่างแรกมีการตั้งต้น ATK Defense บวก 180%ตั้งต้น มีการได้รับคิบวก1นะครับสูงสุดถึง 5 แล้วก็ ATK เนี่ยบวก 10%สูงสุดถึง 50%ป้องกัน damage อีก 10%สูงสุดถึง 50%ซึ่ง buff ทั้ง 3 อย่างที่กล่าวมาเนี่ยจะได้ครั้งละ 10%กับคีบวก1นะตามจำนวนตัวละครที่อยู่ใน cat ของ Terrifying Conqueror หรือว่า Planetary Destruction ที่อยู่ในทีม ซึ่งจะนับตัวละครใน 2 cat เนี้ยตัวละครในทีม cat ไหนเยอะกว่าก็นับอิงจาก cat นั้นนะครับ มันจะนับแค่ cat ที่เยอะที่สุดนะตรงนี้ดังนั้นก็คือเราต้องแบบกะเล่นเป็นทีมๆไปเลย เล่นทีม Terrifying Conqueror ก็เล่นไปเลย อยากเล่นทีมทลายดวงดาวก็เล่นไปเลยนะ ผมว่าโบลี่นี่น่าจะแบบไปเชิง แนวทำลายดวงดาวมากกว่า ดังนั้นไอการที่ Turles มันอยู่กับพวกทำลายดวงดาวเนี่ยน่าจะเล่นกับโบลี่ได้แน่ๆแล้วผมว่านะผมคิดว่าโบลี่กับ Turles เนี่ยน่าจะเล่นด้วยกันได้หมายถึงโบลี่ตัวใหม่นะฮะมันมาขนาดนี้แล้วอะ <laughs> มาได้ EZA ช่วงเขาดาวมาก่อนกิจกรรมเริ่มขนาดนี้จะเล่นในทีมเดียวกันไม่ได้ก็ยังไงอยู่นะ และความสามารถต่อมานะ Turles จะมีการได้รับ ATK Defense บวกอีก 100% เมื่อทำการโจมตีท่าไม้ตายนะครับและถ้าหากว่าตัวละครของศัตรูที่เราเจอเนี่ยอยู่ใน cat ของ Earth Based Fighter ตัวละครของ Turles เองนะครับจะได้รับ buff ATK เพิ่มขึ้นมาอีก 50% ก็จะตีแรงขึ้นกว่าเดิมถ้าเกิดว่าคุณเจอศัตรูเฉพาะทาง ซึ่งศัตรูใน cat เนี่ยไอ Earth Based Fighter เนี่ยนักรบที่แบบเกิดบนโลกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น cat ที่กว้างเอาเรื่องที่แน่ๆคือโกคูทุกตัวในเกมติดใน cat นี้ดังนั้นพวกบูโซนโกคูอะไรอย่างเงี้ยครับจะทำให้ Turles ได้พลัง buff โจมตีเพิ่มขึ้นด้วยก็ดีนะอย่างโกคูนับทั้งนี่นับโกฮังนับพิโกโลนับนะครับถ้าเป็นเบต้าไม่น่าจะนับมั้งเบต้ามันมาจากดาวไซย่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องลองดูเป็นด่านๆนะว่าเราเจอกับด่านตัวละครอะไรแต่ก็ผมคิดว่า buff 50% เนี่ยมันคงช่วยให้ damage ห่างกันไม่ได้มากมายฟ้ากับเหวมากเท่าไหร่ ต่อให้ไม่เจอขัดนี้ก็น่าจะพอเล่นแบบพอถูไถได้อยู่เหมือนเดิมนะผมว่าความสามารถต่อมานะครับหนึ่งในสิ่งเก่าที่ดีมากๆของตัวละครตัวนี้ก็คือการ support นะครับหลังจาก EZA เนี่ยมันจะ support ให้กับ2 cat เลยทีเดียวเหมือนว่าเมื่อก่อน sup ได้แค่ cat Terrifying มั้งแต่ว่าอันเนี้ยทั้ง cat Terrifying Conqueror กับ Planetary Destruction นะครับจะสามารถได้ผล sup จากตัวละครตัวเนี้ยไปเลยคิบวก3 ATK Defense บวก 50% ด้วย 50% support ทั้ง2 cat นะครับแล้ว sup แบบ ATK Defense แล้วก็คิด้วยนะบอกเลยว่าความสามารถมันเอาเรื่องอลังการใช้ได้เลย support ระดับ 50% กับความสามารถที่ตัวเองก็แบบมีกัน damage มี damage ที่รุนแรงอย่างเงี้ยมันแจ่มมากๆความสามารถต่อมาเนี่ย Turles จะมีการได้รับคีบวก6แล้วก็โจมตีเข้าสีนะครับหากศัตรูเนี่ยติดสถานะโดนลด ATK หรือว่า stun ไปอยู่ก็ถ้าหากว่าโดน debuff นะครับโดนติด stun โดนลด ATK มันก็จะสามารถตีเข้าสีกับเกรดแม้ตายที่ขึ้นมาถึง6คีด้วยกันก็ถือว่าเยอะดีแต่ว่าอาจจะทำไม่ได้ทุกครั้งแน่ๆนะแต่ไม่เป็นไรนะครับการตีเข้าสีของตัวเนี้ยไม่ได้มีมาจากแค่ตรงนี้อย่างเดียวเพราะว่าตรงที่ผมจะพูดถึงต่อจากเนี้ยมันง่ายกว่ากันเยอะนะครับนั่นก็คือ Turles จะสามารถโจมตีเข้าสีได้นะฮะหากว่ามันเก็บคี20 หรือมากกว่า แค่คุณเก็บคี20 คุณก็ตีเข้าสีได้แล้วไม่จำเป็นต้องรอให้ศัตรูเนี่ยติดโดน debuff ATK ก่อนนับว่าแจ่มมากๆเพราะว่าอันนี้คือความสามารถหลังจากได้ buff ในการ EZA ไปแล้วและที่เด็ดดวงกว่าเดิมก็คือหากว่า Turles นะครับโจมตีไปแล้วกับการเก็บไม้ตาย 24 คิหากเก็บหลอดไม้ตาย 24 คิได้เนี่ย Turles จะมีการตี critical 100% แล้วก็มีการติดเบิ้ลท่าไม้ตายเพิ่มอีก 100% เช่นกัน เบิ้ลและคิ 100% หากเก็บ 24 คิ ไม่รู้ว่าเล่นจริงมันจะเก็บ 24 คิยากไหม แต่ก็คงไม่ยากป่าวะ เพราะว่าทีมมันก็ support เยอะอยู่แล้วครับผม ทีมมัน support คิกันเยอะอยู่แล้ว บวกกับใน passive หลังจากการ EZA เนี่ย ก็มีบวกคิมาให้ตั้งต้นก็ 5 คิแล้ว ถ้าคุณเล่นกับพวกทีม Terrifying ของคูลเลอร์ บอกเลยว่า 24 คิของตัวนี้เนี่ย เป็นอะไรที่สำคัญและจำเป็นมากๆเลย เพราะถ้าเก็บเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวนี้จะเทพไปเลยนะครับ ตีคิ 100% กับการตีเวท 100% เนี่ย OP มากๆ ส่วนต่อมานะครับความสามารถ Active Skill เนาะตัวนี้มี skill Active ซึ่งเงื่อนไขในการใช้งานเนี่ยมีอยู่ 2 แบบ แบบแรกคือสามารถกดใช้งานได้เลยหากว่าเรามีเลือดที่ 60% หรือว่าต่ำกว่า หรือแบบที่ 2 ก็คือสามารถกดใช้งานได้นะครับหากเข้า turn ที่ 8 ของเกมไปแล้ว ก็อันที่ 2 เงื่อนไขตรงนี้อาจจะใช้เวลายาวนานไปหน่อยแต่ว่าได้ใช้แน่นอน ซึ่งคิดว่าเงื่อนไขแรกน่าจะตอบโจทย์มากกว่า ด่านสมัยนี้มันก็ตีแรงเนาะเผลอๆนี่เราก็เลือดต่ำกว่า 60% ได้ไม่ยากเท่าไหร่อยู่แล้ว ถ้าเราเลือดต่ำเราสามารถกด Active เพื่อกินผลปีศาจได้เลยนะครับเนี่ยมันคือต้นไม้ Tree of Might นะฮะอันนี้ซึ่งเอฟเฟกของมันก็ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษมาก เพราะว่าเอฟเฟกคือการบวกคิตัวเอง 24 คิเป็นเวลา 1 คืนนะครับบวกแค่คิล้วนๆนะไม่ได้มีบวก buff เปอร์เซ็นต์ ATK Defense อะไร บวกแค่เกรดแม้ตาย 24 คิเพื่อ run ให้เงื่อนไข passive เก็บ 24 คิเนี่ยมันได้ผลนั่นเอง จะได้โจมตีคิกับตีเบิล 100% ได้นะครับซึ่งจะย้ำว่าไอการกด Active เนี่ยของตัวละครตัวเนี้ยสามารถใช้งานได้ 2 รอบนะครับปกติตัวละครตัวอื่นๆจะสามารถกด Active ได้แค่ครั้งเดียวต่อเกม แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้สามารถกดได้ถึง 2 ครั้งด้วยกัน ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พิเศษมากสำหรับตัวละครของ Turles แดงตัวนี้นะครับก็อย่างที่เห็นไปว่าเอฟเฟกของการกด Active เนี่ยมันไม่ได้ดูว้าวซ่าอะไรมากแค่ buff ให้ตัวเองเก็บ 24 คิได้แน่ๆเฉยๆมันก็เป็น buff อย่างหนึ่งทำให้ตัวเองจะได้แบบ run เงื่อนไขที่มันเชื่อมโยงกับตัว passive ได้นั่นเองนะไม่ได้อะไรมากนะฮะเรื่องการอัพเส้นทางนะครับบอกเลยว่าหลังจากการ EZA ของเขาเนี่ยต้องไปใส่เบิ้ลนำเท่านั้นเลย การมาของตีคี 100% เมื่อเก็บ 24 คีเนี่ยเป็นการบ่งบอกทุกอย่างแล้วครับว่าคุณต้องไปใส่เบิ้ลเพื่อให้ตัวละครตัวนี้สามารถตีไม่ตายได้ 3 ครั้งต่อ turn เลยทีเดียว ก็จะแรงๆไปเลยนะหลุดเดี่ยวไปเลยแบบตี 3 รอบครั้งละ 10 ล้าน up อะไรแบบนี้ มันน่าจะโหดไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับคือบอกเลยว่าหลังจากผมเห็นความสามารถไปแล้วอ่ะผมไปนั่งแก้เลยเว้ยช่วงนี้มันลดราคาเพชรได้ไงในการแก้เส้นทางจาก 5 เม็ดเหลือ 1 เม็ดผมก็เลยแก้จนแบบจากตอนแรกมีคี20 กว่า ตอนเนี้ยคีเหลือ 11 แล้วก็เบิ้ลเป็น 27 เลยทีเดียวเรียกได้ว่ากูขอเบิ้ลเน้นๆนะจังหวะนี้หลังการ EZA นะครับนั่นแหละอัพเบิ้ลนำและตามด้วยคีเอ้ยเบิ้ลนำและตามด้วยหลบซะมากกว่านะเพราะว่าคีที่ให้ไม่จำเป็นแล้ว มันมีคี 100% มาให้อยู่แล้วไงไปใส่หลบน่าจะโอเคกว่าเผื่อบางจังหวะไหนมันแบบโดนไม้ตายอัดเข้ามาเนี่ยจะได้แบบลุ้นหลบได้นิดนึงก็ดีเหมือนกัน เราจะมาลองดูกันกับ LR Turles แดงหลัง EZA นะครับ ลิงก์ 10 79% เนาะปลด2เส้นทางของตัวละครผมเองในทีมนี้เลย เป็นทีมผู้นำของผมเป็นกินิวฟ้ากับตัวเพื่อนยืมมาเป็น Turles เหลืองนะครับ เพราะว่า Turles เหลืองเนี่ยจริงๆมันเก่งนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้งานเพราะว่าลูกทีมอะไรก็แล้วแต่ปัจจัยหลายอย่าง แต่ว่าตอนนี้ Turles แดงได้ EZA แล้ว ผมคิดว่า Turles เหลืองก็น่าหยิบมาใช้งานเหมือนกัน เพราะดูทรงมันคือทีมตัวร้ายแนวแบบ Terrifying ที่แบบ น่าจัดเป็นทีมหลักได้ดีกว่าคูลเลอร์ EZA ด้วยซ้ำนะผมว่าตอนนี้ ประเด็นก็คือหาไม่เจอครับ ไม่เคยเปิดได้เลย มันคือตู้ที่แบบเราลืมไปแล้วว่ามันมีอยู่ในเกมด้วยอะไรเงี้ยตัวละครตัวนี้ ก็ต้องรอลุ้นจากตั๋วเวอร์ไวของรอบนี้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ผมอยากได้มันมากเลย คือแบบอยากได้มากๆ จริงๆ จะได้เอามานำทีม Turles แดงได้ ไปครับ เรามาลุยกันเลยดีกว่าครับผม let's go ฮะ โอ้โห turn อะไรกันนี่ อะไรมันจะเป็นใจได้ขนาดนี้ เปิดมานะครับ 3 ทหารเสือ Turles ฟ้า Turles เหลือง และ Turles แดง LR พระเอกของเราโผล่พร้อมกัน บอกเลยว่าเอาจริงตัวละคร Turles ก็เป็นอะไรที่แอบเท่เหมือนกันนะ พอจัดในทีมเดียวกันแบบเนี้ย มันให้อารมณ์เหมือนโกคูแบ็กเวอร์ชัน low class warrior อ่ะ เข้าใจปะอารมณ์แบบว่า ตัวร้ายอีกแล้วที่แบบว่าคล้ายโกคูเนาะเนี่ยครับ โคตรเท่ ไม่รู้ว่ามีคนชอบเป็นแฟนคลับ Turles หรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะดีใจไม่น้อยหลังจากการมาของไอตัว LR สีแดงตัวนี้นะฮะ เอาละ มาลองดูกัน defense เปิดมาก็ 370,000 แล้ว ซึ่งเอาจริงเยอะมากกับการที่ว่าตัวละครนี้มีกัน damage 50%เพราะถ้าเกิดว่าคุณจัดในทีม Terrifying Conqueror อะไรแบบนี้ทีมมันเองอะครับ มันก็จะมีกัน damage ครบที่อยู่แล้วที่ 50% นะเพราะมันเต็มที่คือ 50 ไง ได้คีบวก 5 50% อะไรของมัน กัน damage 50 กับ defense 370,000 ผมนับว่าเยอะอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวหลังยิงเนี่ยมันจะบวก defense เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วบวกเยอะด้วยนะฮะ ผมบอกเลยว่าเยอะมากๆ เอาล่ะ เล่นคู่กับ Turles เหลืองแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันจะได้ดีสุดแล้ว ไอตัวเหลืองนี่คือตัวแบก จริงๆ มัน stack ATK ได้ ไปครับ เล่นช่องหนึ่งไปเลย คือต่อให้ตัวมันเอง defense ตั้งต้นไม่ได้เยอะเท่าตอนหลังยิงอ่ะ แต่ว่าเวลาเราเจอด่านอะไรเงี้ย เจอด่านสีเหลืองอ่ะ มันก็สามารถแทงช่องหนึ่งได้อยู่ดี เพราะว่ากัน damage มันเยอะนะครับ คือบอกเลยว่า defense หลังยิงมันน่าจะไปหลักล้านได้เลยสบายๆ ผมบอกเลยนะ เพราะว่ามันมีบวกก้อนหลังยิง defense 100%เมื่อโจมตีท่าไม้ตาย กับการตีท่าไม้ตายใหญ่ defense 50 ท่าไม้ตายเล็ก defense อีก 30% damage 31 ล้าน What the fuck <laughs> โอ้โห 31 ล้านการันตีคิการันตีเบิ้ล กูถามจริง เบิ้ลเหลือลงมา 17 ล้านนะครับ ระหว่างนี้คือ defense แม่งไปหลักล้านแล้ว easy เลย โอ้โห ยังไม่ทันทำอะไรเลย <laughs> กูรู้สึกได้เลยว่าเวอร์ไวปีนี้มันต้องดูเดือดเผ็ดมันมากๆดูจากไอหา Turles EZA ก็รู้แล้วอะ มันอะไรขนาดนั้นน่ะ แต่เมื่อกี้คือแบบเป็น turn ที่ตึงมากนะมีคู่ลิงก์พร้อมมี support เยอะก็เลยแบบจะ damage ตึงๆมือหน่อยนะครับ แต่ที่บอกว่า damage ตึงๆมือมันไม่ได้เป็นอะไรที่ทำเวอร์นะครับแค่คุณจัดทีมของมันเองแบบเนี้ย อันนั้นน่ะคือ turn ที่แบบเป็น turn คลาสสิกเลย turn ทำง่ายๆเลยแค่คุณเอา Turles มาลิงก์กับ Turles ด้วยกันเองมันก็สามารถยิงไปหลัก30ล้านได้แล้ว แต่ว่าอันนี้เราเจอด่านตรง cat ที่ว่าตัวละครศัตรูอยู่ใน cat Earth Brave Fighter นะครับมันเลยแรงถ้าไปเจอด่านอื่นที่เป็นศัตรูใน cat เป็น cat อื่นอย่างเงี้ย มันอาจจะ damage drop ลงมาเหลือสัก28 29ล้านนะผมว่าคงไม่ได้ถึงขั้น30ล้านแต่เอาจริงไหมต่อให้เป็น20กว่าล้านมันก็แรงอยู่ดีจะเอาอะไรเยอะ มันโคตรแรงเลยแล้วมันแรงแบบ มันไม่ต้อง stack หาอะไรเลยครับนี่คือแรงกว่า6ปี EZA แล้วเนี่ยผมบอกเลยนะ Turles LR แรงกว่า6ปี EZA ว่ะตอนนี้นะครับ คืออย่างที่ว่าไปอะเนาะทีมตัวร้ายมันเน้น link skill ดีกับพวกลูกทีมด้วยกันเองมากๆมันเน้นแชร์ link แชร์ support ได้แบบเยอะกว่าทีมตัวดี ทีมตัวดีมีอิสระในการจัดทีมมากกว่ามีอะไรหลายอย่างมากกว่าจริงแต่ว่าทีมตัวร้ายอ่ะถ้าเราแบบมีเส้นสายของมันดีๆอ่ะโอ้โหบอกเลยทีมตัวร้ายแม่งแบบเอาเรื่องมากด้านแชร์ลิงก์ด้านอะไรอย่างนี้นะฮะ มันหาอาจจะแบบไม่ได้หากันได้ง่ายๆต้องแบบมีครบเซตหน่อยอะนะแต่ถ้าคุณทำครบเซตได้แบบเนี้ย มี Turles เหลืองมี Turles แดงมี Turles ฟ้ามีทุก Turles อะที่มันเล่นด้วยกันได้อะบอกเลย รู้เรื่องนะฮะ30ล้านเป็นตัวเลขที่แบบไม่ใช่น้อยๆอะ ต่อให้นับในสมัยใหม่ก็ตามการที่มันสามารถยิง30ล้านแบบ easy เลยนะฮะ turn แรกแล้วมีคิ 100% กับเบิ้ล 100% ได้ที่ตามมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่แบบเล่นๆแล้วอะ แม่งโหดไปไหนไม่รู้เนี่ย แล้วแบบในด้านความถึกมันก็ถึกไงครับกัน damage 50อะเนาะหลังยิงอย่างที่บอกว่า defense ก็ไปหลักล้านได้เอาจริงนี่ใครไม่มีเซลแม็กก็ใช้ Turles แดง EZA เนี่ยแทนเซลแม็กได้เลยนะผมว่ามันไม่น่าเกลียดเลยทีเดียวอะมันแบบมันแทนที่กันได้เลยฮะทีนี้นะครับแต่เราจะลองเล่นแบบว่าไม่มี support เพิ่มนะครับอันนี้ จะเป็นแค่ลิงก์อย่างเดียวเลยจริงๆ support มันมีแหละเพราะว่าไอตัว Turles เหลืองมัน support ได้นะจะบอกให้ใครลืมความสามารถไอ้เจ้านี่ไปแล้วบ้างครับ คือถ้ามันเจอโกคูแฟมอ่ะมันจะสามารถ support ตัวร้ายทั้งเกมได้เลย 18% คิบวก3มันเลยอาจจะทำให้ไอตัวละครของเราในเกมอ่ะในตอนเนี้ยนะอาจจะแบบแรงกับปกติขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยนะเพราะเราเจอด่านตรงแบบตรง cat เนี่ยไงเราเจอโกคูอะไรแบบนี้มันก็เลยจะได้พิกัดเต็มที่นะครับ เอาละ มาแต่รอบนี้เหมือนว่าอาจจะเก็บ24คิไม่ได้ยังไงไม่รู้แฮะหรือเปล่า ขาดแค่คิเดียวเห็นไหม ขาดคีเดียวเมื่อกี้มี support เยอะไงมันเลยได้24คีง่ายอันนี้คือเก็บไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราไม่ได้มี support คีอะไร Turles เพื่อนแม่งหลบด้วยว่ะ damage 8 ล้าน 8โอ้โห เลข8จริงๆไอตัวนี้ มันจะดุร้ายไปไหน ตีเข้าสีไปปั๊บ เฮ้ยไม่ใช่ตีเข้าสีดิ ตีเบิ้ลเก่ง stack ATK อะไรนี่ผมจำได้อยู่มัน stack ATK แต่ว่า defense อ่ะก็เพิ่มจาก passive เหมือนกัน น่าจะเต็มที่ 150% มั้ง ถ้ามันโจมตีไม่ตายบ่อย defense มันเยอะใช่เล่นเหมือนกันนะไอตัวเหลืองเนี่ย28 ล้านนะครับ อ๋ออันนี้ศัตรูโดนลด ATK อยู่นี่หว่ามันเลยได้คีบวก6เด้งไปด้วยโอเคอันนี้การันตีคีการันตีเบิ้ลแล้วโอ้โห มันเอาทีเดียวจอดไปเลยวะ KO Screen ด้วยไอตัวนี้เป็นตัวละครที่โคตรเก่าแต่มี KO Screen นะดิโคตรเท่เลยแล้วพอเป็นตัวละครที่มี KO Screen อ่ะ แล้วแบบพอมันได้ EZA แม่งแบบ damage มันโหดมากอ่ะผมว่า KO Screen ของ Turles แดงน่าจะทำได้ไม่ยากแล้วมั้งเพราะตอนนี้ damage มันรุนแรงเกินไปเว้ยแรงแบบในการทำให้มันเห็น KO Screen ได้แบบง่ายๆเลยครับอันนี้โคตรเห็นได้ง่ายแน่นอนเพราะว่า damage มึง20 ล้าน up ชิวๆอ่ะ โคตรเวอร์ ทีนี้ปัญหาของเราจะมาแล้วนะครับเพราะว่า Turles ฟ้า มาอยู่ใน turn แบบนี้ใช้ item สิครับรออะไร <laughs> เผลอๆใช้1ชิ้นอาจจะไม่ทันการด้วยมั้งเนี่ยหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจแฮะ ผมจะให้มันไปคู่กับ Turles แดงใหม่จะได้ทำ damage แบบสุดยอดไปเลย ถ้า UI มันลงไม้ตายใส่ฟรีเซอร์เนี่ยเรารอดแน่นอน ใส่ฟรีเซอร์กับใส่เบบี้ก็คงจะรอดทั้งคู่นะแต่ถ้ามันใส่ Turles เนี่ยเราก็ไม่รอดอยู่แล้ว ก็ นะขอเหอะ ขอให้เราได้โชว์คลิปนี้อย่าง สวัสดิภาพไปนะ จริงๆถ้าอยากเอาชัวร์ก็กด item อีกรอบนึงไปเลยจะชัวร์กว่าแต่มันจะไม่เหลือ item ไปใช้ตอน phase ท้ายผมคิดว่าผมเสี่ยงเล่นต่อแล้วกันนะอันนี้ อย่างน้อยคืออย่างที่บอกอะถ้ามันไม้ตายอัดฟรีเซอร์ก็คือเรารอดเลย เอาละมาอัดมา ใส่ฟรีเซอร์มา กูขอร้องใส่ฟรีเซอร์มา ใส่ฟรีเซอร์ก่อนขอร้อง นะแต่ผมพึ่งจริงนะ damage ของ Turles แดงนี่มันแรงจริงว่ะ คือแบบไอ้เหี้ยมันคือ6ปีเวอร์ชันตัวร้ายเหมือนกันนะ6ปี EZA ตัวร้ายเลยอะ แล้ว damage มันแรงกว่าจากการที่ว่าทีมมัน support กันดีมากเกินไป คือทีมตัวดีของจักรวาล7อะใช่ว่า support กันไม่ดีนะครับ support กันดีเช่นเดิมเช่นกัน support ดีมากด้วยแต่ว่าไอตัวอย่าง Turles เนี่ยมัน support โหดมากๆ เพราะว่าแบบ Turles มันขึ้นชื่อตัวละคร sup อยู่แล้วไงมัน sup โหดไปตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไอตัวเหลืองก็ sup ได้ link skill มันก็ลิงก์ด้วยกันได้ดีเหลือเกินนะมี link Big Bad Boss อะไรของมันไอพวกลิงก์ชาวไซย่าโหดๆเนี่ยมันลิงก์ดีอยู่แล้ว แล้วพอแบบลิงก์ดี sup เทพเนี่ยมันเลย boost damage ได้โหมกระหน่ำขนาดนี้ไงครับเพราะว่าตัวมันเองมันก็แบบว่าค่อนข้างจะอุ้ยรอดอยู่รอดอยู่ค่อนข้างจะโหดอยู่แล้วด้วยนะ passive ของ Turles แดงเองก็โหดอยู่แล้วนะครับ มาครั้งนี้ ได้กดactive skill แล้ว ผมคิดว่า โอ้ตอนนี้นี่คือ เรามี item wish จากที่เรากด turn เมื่อกี้อยู่ นั่นก็คือหมายความว่าตอนนี้ Turles แดงมีกัน damage 90% ผมคิดว่ากัน damage 90 กับ defense 380,000 น่าจะไหวชิวๆเลย ไม่น่าตายครับ easy ไป เอาจริงนี่ <laughs> จริงๆ เฮ้ย เราเก็บไม่ครบ 24 คีว่ะทุกคน งั้นการกด Active ของจังหวะนี้ก็เป็นอะไรที่สำคัญเลยนะ เพราะว่าเราเก็บ 24 คีไม่ได้ แล้วไอ้ด่านเนี้ยมันกัน debuff แล้วไง เราจะไม่มีเอฟเฟกจากการเด้งคีเมื่อศัตรูโดน debuff แล้วนะครับ ดังนั้นการกด Active Skill คือทางเลือกที่ดีที่สุดแล้ว มา เรามาดู Active Skill กินแอปเปิลกันดีกว่าครับผม
新生児の実を食べ続けてきた俺に勝てると思ったか？うん、俺の勝ちだな。
มาโอเลโนคาชิดาดา defense อาจจะเท่าเดิมก็จริงแต่ผมไม่กลัวอะไรนะครับจังหวะนี้ แล้วจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรามี support จากไอตัวลูกน้องมันด้วยนะครับ จริงๆอยากพูดถึงลูกน้อง Turles มากเลย มันเป็นอะไรที่เล่นกับลูกพี่มันได้ดีมากๆนะ ไม่ได้เหมือนพวก ทาวเซอร์กับคูลเลอร์นะเว้ย ไอ้ลูกน้อง Turles เนี่ย ถ้าคุณมีอีกตัวหนึ่งอ่ะมันจะมีตัวข้างตู้ Turles 2ตัวคือตัวนี้กับอีกตัวหนึ่ง มันสามารถทำทีมแบบ เนี่ยทำทีม Turles ได้ ใครว่า Turles แดงยังไม่มีทีมให้มันอยู่ เอาจริงมันมีเว้ย แต่ว่าคุณอาจจะลืมไปแล้ว เพราะว่าจริง Turles เหลืองผมว่ายังพอเล่นได้นะ เพียงแค่ว่าแบบมันบังคับเจอด่านเฉยๆอ่ะอาจจะไม่ได้ทั่วถึงไง แต่ว่าถ้ามันเจอด่านพวกโกคูเนี่ยมันเล่นได้เลยเว้ย แล้วมันเล่นได้ดีด้วยอย่างที่เห็นกันนะครับ คือพอพูดถึงลูกน้อง Turles อ่ะผมอยากจะพูดถึงลูกน้องโบแจ็คมากเลย คืออย่างที่ผมพูดไปในคลิปก่อนนะว่าผมหวังให้ part 2อ่ะเป็นทีม movie โบแจ็คเว้ย ถ้าเกิดสมมุติว่าโบแจ็คมาจริงๆอ่ะผมอยากให้มันมีตัวละครลูกน้องโบแจ็คมาก จะได้ทำทีมโบแจ็คไปเลย เหมือนกับทีม Turles อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันน่าจะเจ๋งไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว กลับมาที่ Turles ของเรานะครับ ตอนนี้ Turles ของเรามีลิงก์กับ Turles เหลืองเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมี sup จากไอตัวนี้ แล้วไอตัวนี้เนี่ยมัน support 50% นะครับให้กับลูกพี่มันเอง เพราะว่ามัน sup 30% ให้กับ Planetary Destruction นะ แล้วก็อีก 20%เนี่ย sup ให้กับ Space Traveling Warrior ก็เลยเป็นผล sup 50% เท่ากับว่า turn นี้หมายความว่าอะไรครับ damage น่าจะหนักกว่า turn แรกที่เป็น 3 ทหารเสือ Turles 3 ตัวนะ turn นี้ คิดว่าน่าจะ damage แรงกว่าแหละ เอาละครับ ไป เรามาดูกัน ไม่น่าโดนไม่ตายตายหรอก แต่มันใส่มาจริง มันไม่น่าตายหรอกมั้งกัน 90% นะเฟ้ย แต่ถ้ามันยิงมาหลัก170,000แต่ผมตายนะ ผมเลือดน้อยพอดีไง ถึงปะวะ เท่าไหร่ ฮึบ โอเคไม่เข้าครับ หลัก10กลัวเฉยๆเอาล่ะมา damage นะฮะ คึบ30 ล้าน ทำไมมันเท่าเดิม <laughs> ทำไมมันเท่าเดิม มันซับ 50% นะ แต่ก็นั่นแหละก็30 ล้านการันตีคีการันตีเบิ้ลนะครับ ยัดไปอีกรอบหนึ่ง17 ล้านปุ๊บ โกคูกูตาย คือบอกเลยว่าไอ้ Turles เหลืองนี่มันจะรอบิวอัพตีแม้ตายบ่อยๆเพื่อเอา defense เด้งอ่ะมันจะไม่ได้โจมตีนะครับถ้าเกิดว่าคุณให้ Turles แดงบูวี่บูยำตัวละครอย่างนี้อยู่เนี่ย มันจะตีตายก่อนตลอดเลย เพราะเอาจริงด่านใหม่ๆสมัยเนี้ยมันถึกขึ้นก็จริงเลือดเยอะขึ้นก็จริงนะแต่การที่ว่าโดน damage หลัก30 ล้านการันตีคิการันตีเบิ้ลตามมา17 ล้านอ่ะ มันยังถือว่าเป็น damage ที่ใส่เข้ามาแล้วเจ็บหนักได้อยู่ดีอ่ะมันเหมือนกับ6ปียิงใส่คุณนั่นแหละ6ปียิงใส่ด่านสมัยใหม่อ่ะมันประมาณเดียวกันเลยไอตัว Turles แดงมันคือ6ปีเวอร์ชันตัวร้ายเลยเว้ยหลัง EZA อ่ะ คล้ายๆกันเลยครับ มีคี 100% มีเบิ้ลการันตีมาให้ไอ6ปีอ่ะมันยังต้องลุ้นเบิ้ล 77% นะเว้ยแต่ว่า Turles อ่ะอาจจะใช้เงื่อนไขเก็บ24คีจริงแต่ถ้าเก็บได้มันการันตีเบิ้ลไงคือแบบอะไรครับเนี่ย โบลี่จะขนาดไหนวะ ผมว่ายังไงโบลี่ก็ต้องมันก็ต้องเก่งระดับหนึ่งอ่ะคือเอาจริงอาจจะไม่ได้เก่งกว่า Turles แดงอะไรมากมายนะเพราะว่าอย่างรู้กันว่าตัว EZA ยุคเก่าอ่ะ จริงๆแม่งเก่งกว่าตัวใหม่ด้วยซ้ำนะเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราปลดดาวลุ้งกันเราปลดเยอะกันไงมันก็เลยเก่งกว่า เพราะยังไงก็แล้วแต่ถ้าเป็นตัวละครตัวใหม่ปลดดาวลุ้งอ่ะมันก็จะเก่งกว่าตัวยุคเก่า EZA อยู่แล้วไงแต่แบบ คือ Turles แดงมันยังเก่งขนาดนี้ไอตัวเวอร์ไวมันต้องเก่งขนาดไหนวะ มันต้องความสามารถยืดยาวแน่นอนนะครับผมบอกเลยเอาละครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งจังหวะนี้นะครับกลับมาเป็น turn เดิมโอ้โหผมอยากรู้เลยว่าจากเลือดโกคูประมาณ 90% ตอนเนี้ยโดน damage turn นี้เข้าไปอ่ะมันจะไหวกันหรือเปล่าผมอยากรู้มากเลย นะเดี๋ยวเรามากด Active Turles เสียงเพื่อใช้โกฮังเป็นเครื่องมือก่อนนะครับ เอาลูกมันยิงพลัง ตบใส่พ่อไป เร็วชั่วอำมหิตต่ำช้ามาก Turles สร้างดวงจันทร์ขึ้นมาเอาลูกแม่งเป็นอาวุธเครื่องมือ อะไรมันจะโหดขนาดนั้น ไปโกฮังต่อยพ่อเลยเอาเลยบาป อย่าทำแบบนี้โกฮังไอ้เหี้ยกูฮากูพากอะไรของกูเนี่ยเอาละครับมาจริงๆทีนี้ไม่ต้องกด Active ก็ได้นะเพราะว่าอย่างที่เห็นกันว่าเราเก็บ24คีได้ง่ายอยู่แล้วไงครับก็เลยคิดว่า Active ไม่ต้องกดก็ได้ แต่สิ่งอื่นใดก็คือ turn นี้ต้องเล่นดักหน้าให้ทีมนะเฮ้ยจริงๆอุ้ย Turles เหลืองแม่ง defense 700,000เลยเหรอนะ เชี่ยโคตรเยอะเลย เดี๋ยวนะมันยังเก็บ passive ไม่ครบนะถ้ามันเก็บ passive ครบมัน defense หลักล้านเลยนะ defense มันเยอะจังเหรอวะโอ้โห บ้าตอนนี้คือ ผมด้วยความที่ว่าไอ้ด่านนี้มันซิลไม้ตายได้แหละผมกลัวมันยัดไม้ตายดักหน้ามากเลย ถ้ามันยัดดักหน้านี่ตัวแดง อดโชว์นะเนี่ยผมจะให้มันโชว์ damage อย่างเงี้ยว่าแบบมัน damage มันถึงพอในการฆ่า UI เลยไหมอะไรอย่างเงี้ย ต้องเสี่ยงดูแหละมั้งเพราะคิดว่าเอ้ยแต่แม่งพอๆกันเลยว่ะ คือต่อให้ Turles กัน damage 90% ไอตัวแดงกัน damage 90แต่มันแพ้สีเนาะแต่ไอตัวเหลืองตอนนี้กัน damage 50% นะครับ กัน damage 50% แต่ว่าเรียกว่าไงดีมันแบบ มันอาจจะตายทั้งคู่ได้ และเหมือนว่า Turles เหลืองผมยังเก็บ passive กัน damage ไม่ครบด้วยมั้งมันได้ตีน้อยไปอ่ะไอตัวแดงมันแย่งงานก่อนไงตัวแดงแม่งปิด job ได้ก่อนตลอด เอาเป็นว่ามา ลุ้นกันนะครับว่ามันจะดักหน้าหรือเปล่าถ้ามันดักหน้าก็ถือว่าโชคร้ายไปแต่ถ้ามันไม่ดักก็จะได้โชว์ damage นะครับ มาลองดูครับผมไปฮะ อย่าดักหน้าละกันขอร้องโอ้โหดักจริง <laughs> นี่แหละหน้าอัพติดหลบมาสักหน่อยวะ จะได้แบบเผื่อลุ้นหลบได้อะไรอย่างเงี้ย มาสีฟ้ากัน damage 90ไม่เข้าอยู่แล้วครับกัน 90% มันเยอะเกินไป Turles แดงอดโจมตีไม่ตายนะครับแต่ว่าตีธรรมดานี่ไปหลัก4ล้านเลยนะเมื่อกี้ เพราะว่ามีบวกหลังยิงอะไรของมันอยู่ เอาละครับแล้วมันติดเบิ้ล2ครั้งด้วยไงถ้ากูได้ยิงไม้ตายนะไอ้คาคารอตมึงตายไปแล้วบอกเลยมึงแตกแน่ๆ Turles เหลือง9 ล้าน 3ครับผมต่อยไปโบ๊ะบะโบ๊ะบะ อัดเข้าไปที่จริง damage มันแรงกว่านี้ได้นะเกิดว่ามันเลือดมากกว่า 50% นะ หรือว่านี้มันมากกว่าแล้ววะเนี่ยน่าจะมากกว่าแล้วปะ ไม่ชัวร์เหมือนกันอ่ะตีเข้าสีไปครับ น่าเสียดายมาก รู้งี้น่าเสี่ยงให้ Turles เหลืองไปเล่นช่องหนึ่งไง ผมว่านะอาจจะพอมีจังหวะรอดได้บ้างกับ defense 700,000 ของมันโอ้ดูตัวฟ้าโดนเตะตายอยู่ดี แต่นั่นแหละครับ damage ของ LR Turles แดงมันรุนแรงจริงๆครับบอกเลยว่ารุนแรงมากๆแรงแบบระดับถล่มด่านได้เลยจริง เพียงแค่ว่านี้มันโดน seal ไงถ้ามันไม่โดน seal อ่ะเราโชคดีได้โจมตีก่อนผมว่า damage พอปิดเกมได้นะ ถ้า UI ไม่ได้ไปหลบอะไรมากนะฮะเพราะ damage 30 ล้านการันตีเบิ้ลเนี่ยมันโอ้มันได้ไป 4-5 หลอดเลยนะเว้ย damage มันแรงจริง นั่นแหละครับตามนี้นะฮะสำหรับ LR Turles แดงเป็นตัวละครที่ damage โคตรแรงแล้วอย่าลืมว่ามันคือตัวละคร sup ด้วยนะเป็นตัว support ทีม 50% น่ะซึ่ง sup เยอะ ก็ว่าเยอะมากๆอยู่แล้วตัวมันเองยังโคตรอภินิหารแบบโอ้โห ทั้งแท้งทั้งทำ damage อะ sup ก็ sup เทพทำทุกอย่างเลยทีเดียวคือต่อให้มันต้องใช้เงื่อนไขพึ่งทีมพึ่งบารมีทีมเพื่อให้ตัวเองกัน damage แต่ทีมก็ต้องพึ่งมันเหมือนกันผมบอกเลยต่างคนต่างพึ่งกันนะครับบอกเลยว่ารอเข้าเป็นลูกทีมโบลี่เวอร์ไวของภาค Z ที่จะมาได้เลยนะครับไม่รู้ว่าจะโหดดุดันแค่ไหนแค่นี้ก็โหดมากแล้วกับทีมมันเองก็คือทีม Planetary Destruction ของ Turles นะฮะเอาล่ะก็ใครมีความเห็นยังไงกับ LR ตัวนี้นะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับใครได้สัมผัสไปแล้วบ้างรู้สึกยังไงมาแชร์กันได้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับครั้งนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายฮะ